เอาละ
สวัสดีค่ะ อีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะ พอดีไลฟ์แล้วสัญญาณเน็ตไม่ได้เลย คนตรงนี้คงใช้อินเทอร์เน็ตเยอะมากนะคะ เราก็เลยทำเป็นคลิปวิดีโอก็แล้วกันวิกกี้จากมูต้านะคะ ตอนนี้อยู่ที่ Osaka Castle ที่ญี่ปุ่นนะคะ ตอนนี้เป็นบรรยากาศหน้าทางเข้า คนเยอะมากจริงนักท่องเที่ยวเยอะมากจริง เพราะตอนนี้เป็นช่วงดอกซากุระกำลังบานเลย นี่ ตรงทางนี้ซากุระมานิดหน่อย ดูรอบๆดูรอบๆนะคะ ดูตรงทางเข้านะคะ อันนี้การดีไซน์ approach เขาเพื่อให้ปราสาทดูปลอดภัยนะคะ ทางเข้าหลักเขาเลยมีผนังทึบไว้ก่อนนะคะ เพื่อให้เข้าไปแล้วเราจะเกิดความว้าวนะคะ แล้วก็อากาศตอนนี้กำลังสบายเลยอะ่ะ เนี่ย ใส่เสื้อหนาวตัวเดียว แล้วก็แบบลมพัดเย็นๆชิลๆนะคะ เดี๋ยวเราลองเดินเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า ข้างหน้าก็จะมีร้านขายขนมนิดๆหน่อยๆเพื่อแบบกิน ข้างหน้าตรงสวนมันจะมีคนเอาเสื่อมาปู แล้วก็นั่งอยู่ใต้ต้นซากุระบรรยากาศน่ารักมากเลย โรแมนติกมาก นี่ดูข้างๆดูข้างๆข้างๆข้างๆผนังกำแพงหินอันใหญ่นะคะ ก็จะเหมือนมีเป็นคูลงไปน่าจะเพื่อความปลอดภัยนะคะ เป็นการสร้างความปลอดภัยให้กับตัวปราสาท เหมือนเป็นเกาะอยู่ เราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะ ดูการดีไซน์ทางเดินตรงพื้น การเรียงหินเป็น2 pattern เป็น2 pattern เพื่อนำสายตาเข้าไปสู่ประตู รูปทรงหลังคาก็เป็นเหมือนแบบ traditional ของญี่ปุ่นเลยค่ะ จริงๆ ดูไปดูมาก็คล้ายๆของจีนอยู่เนาะแต่ดูที่ตัวประตูนะคะ ประตูเขาจะสร้างให้ดูยิ่งใหญ่สูงมาก เพื่อบ่งบอกถึงฐานะ บ่งบอกถึงความร่ำรวยของปราสาทโอซาก้า อันนี้วัสดุเป็นเหล็กเลย แข็งแรงมาก ป้องกันข้าศึกได้ โอ้โห ดูตรงบานพับสิ ใหญ่มากอะดูเทียบกับมือ บานพับใหญ่มาก โครงสร้างข้างในตรงนี้มีเป็นไม้นะคะสถาปัตยกรรมญี่ปุ่นจะเด่นที่โครงสร้างไม้ แล้วสังเกตว่าไม้เขาจะใช้เป็นการขัดกัน นี่เป็นลิ่มใส่เข้ามา นี่ตรงนี้ริมหมดเลย เขาจะไม่ใช้ตะปู อันนี้เป็นหนึ่งในจุดเด่นของสถาปัตยกรรมของญี่ปุ่นค่ะ เข้ามาปุ๊บ approach หลักเราจะเจอที่ผนังก่อน เป็นตัวรับสายตา ด้านข้างเป็นต้นซากุระ เป็นการดีไซน์ scene ที่สวยงามค่ะ เข้ามาเลย นักท่องเที่ยวเยอะมากจริง มาดูที่โครงสร้างหลังกำแพงกันดีกว่า เนื่องจากว่ามันเป็นกำแพงที่ใหญ่มาก เขาก็เลยต้องสร้างค้ำยันขึ้นมาด้วย เป็นไม้ นะคะ แล้วก็มีฐานเป็นหิน หลักขึ้นมา เพื่อให้ฐานแข็งแรงมั่นคง แล้ว design scene ตรงนี้เป็น park ที่แบบว่ามีต้นซากุระข้างล่างวางเป็นหิน นี่สวยงามมาก สังเกตว่ากำแพงหินที่เขาใช้เขาจะใช้เป็นหินก้อนใหญ่มากๆแล้วเอามาประกอบกัน เพื่อบ่งบอกถึงความแข็งแกร่งมั่นคง สร้างยากจริงๆเลย หินใหญ่ขนาดนี้ หามาจากไหนก็ไม่รู้ เนี่ยเห็นไหม design scene ทางเดินเขาจะแบบเข้ามาปุ๊บจะไม่ได้เจออะไรเลย จะให้เจอเป็นแบบผนังก่อนเพื่อนำสายตาว่าเราต้องเดินมาเป็นทางเลี้ยวขวาแล้วค่อยเลี้ยวซ้ายนะคะ
ได้ด้วย
ใช่เพื่อป้องกันข้าศึกด้วย แต่พอเข้ามาปุ๊บ บรรยากาศความเป็น <laughs> ญี่ปุ่นมันลดลงไปละ มันดูประดิษฐ์มากขึ้นละ
ยุคสมัยเปลี่ยนไป
เพราะว่า ยุคสมัยเป็นไป จริงๆตอนนี้มันกำลังก่อสร้างด้วยแหละ
ยุคสมัยเปลี่ยนไปคือข้าศึกไม่มีแล้วมีแต่ต้องต้อนรับนักท่องเที่ยวก็เลยต้องปรับเปลี่ยน
ดูนี่สิ
แทนที่จะรับข้าศึกก็รับนักท่องเที่ยวแทน
ผนังเพื่อ <laughs> ผนังแบบที่ปิดเอาไว้ก่อสร้างอ่ะ เขาก็ยังมีศิลปะแบบจิตรกรรมของญี่ปุ่น <coughs> เนี่ยอันนี้น่าจะเป็นภาพปราสาทนี่ไง ตรงคูข้างๆมันเป็นคูน้ำว่าแล้วเชียวต้องเป็นคูน้ำเพื่อให้ เพื่อกันข้าศึกเข้ามาทำให้ตัวปราสาทกลายเป็นเหมือนเกาะเนี่ย เมื่อกี้ที่เราเข้ามาประตูนี้ อันเนี้ยอยู่ตัวปราสาทอยู่ตรงนี้แล้วรอบๆก็จะเป็นกำแพงหิน
นะเราเดินเข้าทางไหนนะ
เราเดินเข้าทางนี้ เป็นกำแพงหินใช่ไหมเนี่ยกำแพงหินแล้วก็มีน้ำเอาไว้ป้องกัน แล้วก็มี park อยู่ข้างนอก park เนี่ยตรงส่วน park ก็น่าจะเป็นแบบให้ชาวบ้านคอยอยู่อาศัยหรือแบบเป็น
ทำมาค้าขาย
ทำมาค้าขายเจ้าขุนมูลนาย เนาะปักเราไปดูต่อกันดีกว่า นี่และปลายตาของเรา
เอ่อ ไม่ใช่ว่าเป็นพื้นที่กิจกรรมสันทนาการตอนเย็นๆให้ชาวบ้านมาเต้นแอโรบิกกันเหรอ
ไม่ใช่ อันนั้นสวนลุม สมัยก่อนเนี่ยน่าจะยังไม่มีแอโรบิก และปลายตาของเราถึงแล้ว นี่นะคะ
โอซาก้าโจ
ปราสาทโอซาก้า ข้างในจะเป็น museum ใช่ไหม รู้สึกว่าเด็กที่สูงไม่เกิน150จะเข้าฟรีนะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นผู้ใหญ่ก็เสีย ประมาณคนละเทียบเป็นเงินไทยประมาณ200-300อะแถวๆเนี้ย ไม่แพงเท่าไหร่นะคะ
อืม อืม
โอเค
ซื้อกินโชว์ไหม
โอ้ นี่ เนื่องจากว่ามันกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแล้ว ก็เลยมีแบบ food truck มาเต็มไปหมดเลย ดู original ทาโกยากิ โอเค งั้นเดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดี